สวัสดีครับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล ครับวันนี้ได้มา ทำไฟฟ้าช่วยพี่ นัดก๊วยเตี๋ยวเป็ดนะครับมาประมาณ อ่า ประมาณ สี่โมง ก็หลักๆก็งาน เนี่ยครับไฟห้องน้ำหนึ่งจุดแล้วก็มีปลั๊ก นะครับ ต่อเมนมานะครับ ครับ ข้างบน ข้างบน ข้างบนก็มีหนึ่งจุดนะครับ ทำเมนไว้รอ นี่ครับ เนี่ย ด้านนั้นก็ อีกชุดหนึ่งนะครับ นี้ก็เป็น สวิตช์ ปิดสวิตช์ นี่ครับ ปิดสวิตช์เรียบร้อย การเชื่อมไฟ ดูข้างล่าง ข้างล่างก็ นี่ครับติดหลอดไฟเรียบร้อยแล้ว <coughs> ครับ เดี๋ยวครับพี่ บริเวณบ้านนะครับ เนี่ยบ้านน้อยน่ารักมากครับ ด้านหน้าก็ ทัศนียภาพ ตามมาดู ด้านหน้า นี่ โอเคครับ ด้านหน้าฝั่งตรงถนนนะครับ ตกแต่ง อนาคตน่าจะเป็น ร้านอาหาร ซึ่ง ตกแต่งไว้อย่างสวยงามครับทัศนียภาพเนี่ยก็เดิมๆนะครับไม่ได้มีการรื้อกันตอน
หลอดไฟนะ ของข้างเบิร์ดบอก
ตกไฟต่อทางล่างเดียวเพิ่นเฮ็ดแล้วจะมาติดครับ นี่ครับนี่ก็ บ่าวเบียร์
ไอ้ตัวเขาจะเปิดไฟอย่างไรแบบนี้ ลอง
ต่อให้เพิ่นแล้ว
มา
ลองได้สิลองให้เพิ่นอีก
ลอง
อ่ะพี่เพชรเป็นไง
ครับโอ้ย
ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อะไรคะ
เดี๋ยวเราจะได้กลับละ
ครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวค่อย
มีไฟแล้วสว่าง
ครับ
แล้วพี่ต้องเปิด
ตัวนี้ซื้อมาใส่อีกนะฝาฝามันไม่มี
อ๋อ
ไม่เป็นไรอยู่
ฝาหนึ่งที่เขาเรียกฝาหนึ่งที่ครับ
ครับ
อ่ะยังไงก็เดี๋ยว ค่อยคุยกันอีกทีเนาะพี่เพชร
ครับ
โอ้มีปลั๊กข้างหลังน้ำมันอย่างไรปลั๊กยังไงปลั๊กพ่วงปะ
อะไรครับ
ปลั๊กข้างหลังไหม
บอบอมันมันมันมีสวิตช์อยู่แล้วทางเทิงครับ ถ้าถ้าถ้าจะลงลงฝั่งนั้นก็ได้ครับ
อ๋อเห็นเห็นปลั๊ก
มันมีมันมีมันมีประตูอยู่แล้วฝั่งนั้นน่ะถ้าจะลงไปฝั่งนั้นก็ก็ได้
บ่ บ่เห็นเห็นปลั๊กไอ้ร้อยไว้อะนะคือปลั๊กยัง
อ๋อรอยเป็นมันเป็นหลอดครับสายหลอด
อ๋อไทรอยด์โอเค
ใครต่อก็ได้ถ้าพูดตามตรงก็
อ๋อ
เพราะมันเป็นมันเป็น แอล อี ดี นี่มันจะเป็นต่อตรงนะ
อืมอืม
สีเข้าสี
สวิตช์อยู่นี่เห็นปะ
สวิตช์อยู่ข้างในครับข้างในตัวนู้นครับ
มีคัทเอาท์ด้วยนะ
เขาเรียกตู้ load center ครับ
ไหนลองผมปะ
ฮะ
load center
โหลดเซนเตอร์
ครับ นี่ครับ load center ก็ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับขอบคุณมากเจ้าภาพ
โหลด เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณค่ะช่างเดี่ยวน่ารักมาก
ครับ
ๆ ค่ะ ฝากช่อง
ช่องช่างเดี่ยว
ช่างเดี่ยวด้วยนะคะ
Channel ครับ
ช่างเดี่ยว Channel นะคะ
ครับ
เป็นช่างไฟใจดีค่ะ ที่ช่วยยูทูบเบอร์เกือบทุกหลังเลยนะคะ
ครับ
แม้กระทั่งหลังบ้านที่หนูอยู่นะคะ
ยังไงก็
ตู้ตู้ของหนูนะคะ ก็มาเดินให้หนูนะคะอ๋ออย่าลืม
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ